สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาติดตามข่าวหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับในรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับกับหน้าที่ของนพรัตน์ ภูริผลดำเนินรายการทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับในช่วงแรกของรายการนะครับมาติดตามข่าวจากหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างชอพัฒนาของหน่วยในการดำเนินงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นงานขุดลอกลำน้ำคลองขวางระยะทาง ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตรปริมาตรดินขุด หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรเพื่อเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีนะครับซึ่งในช่วงของเวลานี้ก็อยู่ระหว่างการปฏิบัติงานตีปาถากถางพื้นที่คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับณบ้านหนองคันทรงหมู่ที่สามตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับอีกหนึ่งภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้การสนับสนุนรถยนต์โดยสารขนาดใหญ่ในการรับส่งนักเรียนโรงเรียนบ้านโตกตำบลบ้านโตกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนด้วยกันนะครับในการเดินทางเข้าค่ายพักแรมลูกเสือและเนตรนารีนะครับในส่วนของค่ายลูกเสือไล่ศรีวันตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็เป็นข่าวภารกิจของหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่นำมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นได้รับทราบในช่วงเวลาของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ
เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไท สามัคคีรวมกัน เพื่อประชาชนไทย ป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง